ที่ร้อนแรงสุดเห็นหลายคนมีการแชร์ส่งต่อๆกันเกี่ยวกับเรื่องของป้ายราคาครับซึ่งป้ายราคาในที่นี้ที่มีการส่งต่อๆกันมาเนี่ยเข้าใจว่าเป็นร้านค้าแห่งหนึ่งที่มีการระบุเอาไว้ว่าถ้าเกิดคุณซื้อชั้นเงินสดนะคิดราคาหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อชั้นด้วยโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ยคิดอีกราคาหนึ่งซึ่งมันสูงกว่าราคาใช้เงินสดแล้วเพิ่มขึ้นมาสิบบาทด้วยกันฮะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะเรื่องนี้ไปถึงกรมการค้าภายในและเรื่องนี้ก็ไปถึงรัฐบาลด้วยทางโฆษกรัฐบาลคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติก็เลยออกมาย้ำและออกมาเตือนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของป้ายราคาที่ดันมีบางร้านเนี่ยเขียนบอกว่าเงินสดคิดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนละครึ่งคิดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าทำไมคนละครึ่งมาถึงได้แพงกว่ามีส่วนต่างอยู่ที่สิบบาทกระทรวงพาณิชย์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นร้านค้ารายย่อยขนาดเล็กแห่งหนึ่งโดยได้ตักเตือนและให้นำป้ายสินค้าออกแล้วพร้อมกำชับให้ดำเนินการขายสินค้าตามราคาจริงหากฝ่าฝืนอีกจะต้องถูกดำเนินคดีพร้อมถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่ง พลัส รวมถึงโครงการอื่นๆของรัฐบาลในอนาคตด้วย คุณสิริพงษ์โฆษกรัฐบาลย้ำนะครับเตือนไปถึงร้านค้าผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ให้จำหน่ายสินค้าในราคาเดียวกันทั้งกรณีลูกค้าชำระเป็นเงินสดทั้งกรณีชำระผ่านสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส และไม่มีเหตุผลต้องทำเช่นนั้นเนื่องจากโครงการก็ไม่ได้มีการส่งข้อมูลภาษีให้ร้านค้านำมาใช้เป็นข้ออ้างได้หากฝ่าฝืนที่ร้านค้ามีการฉวยโอกาสขึ้นราคากับสินค้าในโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ยคุณจะมีความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในการติดป้ายแสดงราคาหากพบการกระทำความผิดปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทและการฉวยโอกาสหรือบิดเบือนราคาโทษจำคุกเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทแล้วหากพ่อแม่พี่น้องประชาชนพบเห็นการกระทำความผิดแบบนี้จากร้านค้าไม่ว่าจะเป็นการขายเกินราคาจริงหรือกระทำการใดๆที่ฝ่าฝืนวัตถุประสงค์โครงการขอให้แจ้งมาได้สายด่วนของกรมการค้าภายในเขาหมายเลขนะครับหนึ่งห้าหกเก้าหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศโดยขอให้ระบุสถานที่ที่กระทำความผิดแล้วเดี๋ยวกรมการค้าภายในจะจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบทันทีเพื่อให้มีไม่ให้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นอีกทั้งนี้ครับขอให้ผู้ประกอบการรายย่อยปฏิบัติตามเงื่อนไขโครงการให้ถูกต้องไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าซึ่งโครงการคนละครึ่ง พลัส รัฐบาลมุ่งเป้าหมายไปที่การลดรายจ่ายให้ประชาชนส่งเสริมให้มีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นและสร้างรายได้แก่ร้านค้ารายย่อยนำไปสู่การกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจต่อไป